สวัสดีจ้า พี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน ลินเมียแล้ว มีแนวมาเว้าสู่กันฟังเฮาไปเห็นเรื่องอิหยังในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียล มีเรื่องหยังมา เพื่อมาอัปเดตสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตบ่ว่าสิเป็นชีวิตสายบันเทิงหรือว่าข่าว อิหยังต่างๆหรือว่าชาวบ้านล้านช่อง ถ้าไปเห็นมาแล้วลินก็สิหยิบยกมาเว้ามาคุยมาอัปเดตชีวิตให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลินก็ไปเห็นไปพ้อแม่ลีน่าจังแล้วเดือด เรื่องให้งบของ เอ่อเขมรกัมพูชาเนาะให้งบการศึกษาของเด็กน้อยกัมพูชาจังซี่เนาะแม่ลีน่าเราเลยเดือดให้สวอังคณาว่าซั่นว่า อันพอไปฟังแล้ว โอ้ลินก็เห็นด้วยกับแม่ลีน่าจังเด้พี่น้อง เพราะว่าให้งบหลายแฮง ให้งบสูงแฮงให้งบสุดแล้ว เขาก็ยังมาสอนให้เด็กน้อยของเขานี่มาเว้ามาว่าประเทศไทยบ่ดีแนวนั้นแนวนี้ พี่น้องว่าจังใดสำหรับความคิดเห็นอันนี้อะเนาะเล่นว่ามันก็บ่เห็นด้วยเด้ก็สมควรที่ต้องตัดงบตรงนี้ออกบ่เดี๋ยวเฮามาฟังเบิ่งว่าเพราะว่าลิ้นไปเห็นข่าวอะเนาะมาฟังเบิ่ง
สวอังคณา
ว่าเป็นจังใดอีหยังจังใดเนาะ
ประชาชนอย่าไปเลือกมันพรรคนี้ให้มันสูญพันธุ์เลยมันเหี้ยมันเข้าข้างเขมรมันเลวอย่าไปเลือกมัน
เออ
บอกว่าต้องให้สนับสนุนเงินให้พวกเขมรมาเรียนไปหนึ่งสามพันล้าน เด็กไทยเรียนหนังสือยังต้องจ่ายกู้หนี้กยศ มาเรียนยังต้องจ่ายไม่จ่ายเขาก็ยึดทรัพย์ แต่ให้เขมรเรียนฟรี และมันก็มีเนรคุณ
คนไทยใจดี
อืม
ใจดีมากนะครับเราโชคดีที่เราเกิดเป็นคนไทยจิตใจเราอะจะรู้สึกว่าเราเราเราทำดีพี่ทหารที่ไปบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามก็ไม่มีการที่จะพูดถึงเขมรกับไทยนะครับเราก็ไม่มีการที่จะไปทำร้ายพลเรือนใดๆแต่ปรากฏการหลายๆว่าคนไทยใจดีในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเป็นบาดแผลย้อนสอนกลับมาทำให้คนไทยเกิดปัญหาจำเหตุการณ์ที่บ้านหนองจานสระแก้ว
อืม
หนีภัยสงครามไฟสงครามมาให้อยู่ก็แล้วดีดูแลดีก็แล้วแต่ปรากฏว่าที่สระแก้วกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญว่าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นจนวันนี้มีปัญหากัมพูชาเขาบอกว่านี่บ้านเขาหมดเลยฮะทั้งทั้งที่เป็นบ้านเรานะ
เออ อืม
นั่นหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องแบบนี้ถูกสอนกันไปต่างๆนานาตอนนี้กรรมาธิการจะมีการตัดงบประมาณในส่วนที่จะให้เด็กกัมพูชาเข้ามาเรียนบ้านเราประเทศไทยเรียนฟรีแต่งานนี้แม่ลีน่าไม่สบายใจทำไมอ่ะตัดงบก็ดีตัดงบดีแต่ท่านสวอังคณาบอกว่าอย่าตัดงบกัมพูชาเรียนฟรีในไทยแม่ลีน่าไฟร้อนทะลุออกมาถึงขั้นออกมาด่าสวอังคณาฮะ
อืม ครับ
ตอนนี้ยังมีนางสวอังคณา อ่าพรรค ประชาชนอย่าไปเลือกมันพรรคนี้ให้มันสูญพันธุ์เลยมันเหี้ยมันเข้าข้างเขมรมันเลวอย่าไปเลือกมัน บอกว่าต้องให้สนับสนุนเงินให้พวกเขมรมาเรียนปีหนึ่งสามพันล้าน เด็กไทยเรียนหนังสือยังต้องจ่ายกู้หนี้กยศ มาเรียนยังต้องจ่ายไม่จ่ายเขาก็ยึดทรัพย์ แต่ให้เขมรเรียนฟรี แล้วมันก็ไม่เนรคุณ ตอนนี้ยังมี
โอ้ย
คือหลายครั้งหลายทีเห็นแม่ลีน่าออกมาด่า
อีนางสวอังคณา อ่าอีพัก
อะไรของแม่วะ
เอ
ประชาชน
เฮ้ยแต่
อ
อย่าไปเลือกมันพรรคนี้ให้มันสูญพันธุ์เลยมัน
ครั้งนี้ หลายคนมองว่าอืม
เฮ้ยแม่ก็พูดถูกนะ
เข้าข้างเขมร
ก็ถูก
ครับ
เด็กไทย
ไหมล่ะ
แล้ว
ไม่มีตังค์เรียนอ่ะเราต้องกู้ต้อง
เลือกมัน
กยศเนี่ยโตขึ้นมา
ยืม
อืม
ทำงานยังไม่มีตังค์ไปใช้ที่เดิมที่เรียนหนังสือผ่านมาเลย
เออ
เขมร
แต่
ครับ
มาเรียนปีหนึ่งสามพันล้าน
เหตุการณ์นี้มีงบประมาณน่าจะแปดเกือบเป็นพันล้านนะ
เด็กไทยเรียนหนังสือยังต้องจ่ายกู้หนี้กยศ
ที่เอาไปให้เด็กเขมรเรียน
ที่เป็นงบประมาณฟรีให้เด็กกัมพูชาเข้ามาเรียนที่ประเทศนี้ฟรีฟรีกินฟรีอยู่ฟรีเรียนฟรี
มาเรียนยังต้องจ่ายไม่จ่ายเขาก็ยึดทรัพย์ แต่ให้เขมรเรียนฟรี
ค่ะ
ขณะที่เด็กไทยจนแงกจะตายไม่มี
ก็ไม่เนรคุณ
เออ
ที่เรียนแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้เรื่องนี้เดือดเพราะอะไรเดือดเพราะว่ากรรมาธิการเขาเสนอตัดงบเสนอแล้วนะครับ
สวอังคณา
อืม
ลงมติไปแล้วแต่สวอังคณา
ประชาชนอย่าไปเลือกมันพรรคนี้มันสูญพันธุ์เลยมัน
ยื่นมือออกมาผ่านโลกโซเชียลมีเดียสวคัดค้าน
คัดค้าน
เขมร
ค่ะ
เออ
สวอังคณาคือสวอังคณานีละภัยจิต
อย่าไปเลือกมัน
ครับ
ออกมาสะกิดเลยไม่ควรทำเด็กเขาไม่เกี่ยว
บอกว่าต้องให้ สนับสนุนเงิน
คือท่านพูดถูกแหละ
ให้พวกเขมรมาเรียนปีหนึ่งสามพันล้าน
จริงๆสวอังคณาพูดมันก็ถูกอยู่แล้ว ไม่ควรทำเด็กเขาไม่เกี่ยวเขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
เด็กไทยเรียนหนังสือยังต้องจ่ายกู้หนี้กยศ มาเรียนยังต้องจ่าย
ค่ะ
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่างานนี้นอกจากแม่ลีน่าคนแห่เข้าไปด่าสวอังคณาโดยหยิบยกไอเด็กที่
ไม่จ่ายเขาก็ยึดทรัพย์ แต่ให้เขมรเรียนฟรี แล้วมันก็ไม่เนรคุณ
ยื่นหน้าออกมาพูดภาษาไทยอ่ะ
เออ
อืม
เป็นเขมรนะแล้วมาด่าประเทศไทยทำไมมันถึงพูดไทยชัดมันมาเรียนประเทศไทย
ก็เราให้เขาเรียนฟรีไง
อืม
แล้วแบบนี้เราจะยังเอาอีกไหมให้เขามาเรียน
คะ อืม
ประชาชนอย่าไปเลือกมันพรรคนี้มันสูญพันธุ์เลย
ฟรีๆแล้วเขาก็เอากลับไปบ้านเขาไปใช้ประโยชน์บ้านเขามาด่าบ้านเราประเทศไทยกินบนเรือนขี้บนหลังคายังจะเอาอยู่ใช่ไหม
เออ โอ้โฮ
กลายเป็นว่างานนี้แม่ลีน่า
เห็นบ่พี่น้อง ยังสิเอาอยู่เหรอ ตบมือรัวๆให้แม่ลีน่าจัง บางคนหลายๆคนก็เสียบ่มักแม่ลีน่าจังแล้วด่าเนาะ แต่ว่า ครั้งนี้ เราสู้เพื่อทหารไทยเราสู้เพื่อคนไทย หลายๆคลิปเราออกมาเว้ามาว่า เราเป็นสุดยอดอีหลี ขอตบมือและเชียร์แม่ลีน่าจังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเจ็บแล้วเฮาก็ต้องฮู้จักจำแม่นบ่พี่น้อง กะสิถึงสิบอกว่าสวอังคณาสิบอกว่า เป็นเด็กน้อย เขาบ่รู้เรื่อง ถามว่าสวอังคณาเราเว้ามันก็มีความจริงคือว่าคนไทยเนี่ยเป็นพวกที่แบบชอบช่วยเหลือนั่นนะเป็นคนจิตใจดีใจบุญใจสุนทานอีหยังจั่งซี้เฮาก็บ่ได้ไปบอกว่าสวอังคณาดีหรือบ่ดีจั่งซี้นะเราเว้าในด้านของมนุษยธรรมของโลกของชาติของอิหยังก็ว่ากันไปเนาะแต่ถามว่าคนกัมพูชาเขามีความสำนึกบ่ล่ะในตรงจุดนั้นก็ย้อนว่า เฮาปั้นเฮาสงสารเด็กน้อยนี่ล่ะย้อนว่าความสงสารนี่ล่ะเด็กน้อยถึงได้ออกมาด่าว่าคนไทยน่ะบ่ดีจังซั่นจังซี่แม่นบ่เพราะว่าเขาเว้าภาษาไทยได้เขาได้เรียนฟรีเนี่ย เขาก็เริ่มมาจากน้อยๆแต่ว่าพอเขารู้ภาษาไทยแล้วอีหยังแล้วเขากลับประเทศเขาเขาก็ไปปั่นหัวกันเขาก็ มาเสียมให้มาสอนให้เสียมเสียมก็สิว่าตั้งแต่คนไทยจังซี่ล่ะเนาะ <laughs> อันอันเสียมเสียมอยู่หั่นล่ะพูดถึงว่าเนาะเออแล้วบ่เป็นหยังดอกเจ้าสิว่าเสียมว่าจอบว่าหยังพวกข่อยก็บ่สนใจดอกพวกข่อยก็บ่ได้เครียดได้แค้นคือพวกข่อยว่าเจ้าเขมรดอกพูดถึงว่าเนาะคำว่าเขมรเขาก็บ่ได้ดูถูกพวกเจ้าดอกแต่ว่าพวกเจ้าสิคิดว่าเว้าว่าเสียมสิเป็นดูเป็นดูถูกคนไทยหยังเขาก็บ่ได้เครียดบ่แค้นให้เจ้าดอกเจ้าสิไปสีกเงินหรือว่าไปเหยียบเงินหรือไปเหยียบธงชาติเขาก็บ่ได้เครียดบ่ได้แค้นพวกเจ้าดอกพวกเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์ทุบสินค้าไทยหรือว่าอิหยังเขาก็บ่ได้เครียดบ่ได้แค้นบอกเห็นบ่พวกเจ้ามีรู้จักบุญคุณบ่ว่าคนไทยน่ะซอยพวกเจ้าหลายขนาดใดคนกัมพูชาคนเขมรพวกเจ้าเห็นบ่ ว่าทุนว่างบต่างๆนี่ทุกข่อยเนี่ยไอ้ทั่วประเทศไทยนี่เขาซอยพวกเจ้าหลายปานใดบ่ว่าสิเป็น เจ้านายใหญ่ๆของกัมพูชาจังซี่กะทุนเมืองไทยเด้อค่ะทุนเมืองไทยส่งไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนาทุนของเขมรของไอ้อิหยังที่พระจอมเกล้านะเพิ่นให้ไป ให้เขมรกัมพูชานี่ไปเรียนเมืองนอกเพื่อเอามาปรับปรุงและแก้ไขแล้วก็เป็นมิตรภาพสร้างสรรค์มิตรภาพที่ดีๆต่อกันเห็นบ่คนไทยยื่นมือไปซอยเหลือบ่ว่าสิเป็นนายใหญ่จนยันถึงลูกหลานทุเจ้าทุเจ้าก็ยังบ่ฮู้จักบุญคุณอีกเนาะก็บ่บ่บ่ฮู้บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังทุเจ้าถึงได้มองคนไทยนี่ว่าเป็นคนที่แบบเป็นประเทศที่ เหยียบทุเจ้าอยู่ตลอดเวลา บ่บ่เข้าใจเด้ว่าพวกเจ้านี่มันถูกสอนมาจั่งใดอิหยังจั่งใดบ่เข้าใจเลยทั้งๆที่คนไทยนี่ใจดีใจบุญใจกุศลมาโดยตลอด เว้าแล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยที่ได้เกิดอยู่ในเมืองพุทธที่ได้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่ได้มีพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่บรรพบุรุษจนเท่าซุมื้อนี้ เป็นที่ปกปักรักษาของประชาชนเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของประชาชนจั่งใดจั่งใดก็ อยากมีพระมหากษัตริย์ ต่อต่อไปพี่น้อง ไผสิว่าจั่งใดก็ช่างก็ขอสนับสนุนให้คนไทยอยู่ในระบบระเบียบของประเทศไทยคือเก่าถ้าเกิดว่าให้ตัดงบของเขมรของกัมพูชาออกลิ้นก็ขอสนับสนุนในส่วนนี้คือกันพี่น้องเฮาเฮ็ดลงไปนี่เฮาสร้างน้ำทำความดีลงไปในเมื่อเฮาเฮ็ดลงไปแล้วมันบ่ได้มีผลประโยชน์อีหยังที่จะกลับมาสู่ประเทศไทยเฮาเลยมีตั้งแต่มาทำลายทำลายของประเทศเฮาแล้วเฮาเป็นหยังเฮาจะต้องไปสนับสนุนประเทศที่เขามาเหยียบเฮาแม่นบ่พี่น้อง ว่าเพราะว่าคนไทยเฮา ก็ลำบากคือกัน ลูกหลานเฮาโตขึ้นมาก็ต้องอยากพัฒนาประเทศชาติคือกันแม่นบ่สิไปเอาคนอื่นมาสนับสนุนให้เขามีการศึกษาดีๆ เขามีอยู่มีกินที่ดีๆ เพื่อหยังเพื่อมาเหยียบคนของประเทศเจ้าของนั่นบ่จั่งค่อยสิว่าเป็นคนดี มันบ่ต้องดีแล้ว มันเลิกดีได้แล้วพอตัดก็ตัดไปโลด ส่วนกำแพงรอบนั้นพอเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดลิ้นว่านะ อันนี้ลิ้นเป็นประชาชนตาตาดำๆน้อยๆตาดำๆแม่เนาะลิ้นก็ขอออกสิทธิ์ออกเสียงในจุดนี้คือกันนั่นล่ะเพราะว่าในฐานะประชาชนซื่อๆนั่นล่ะพี่น้อง มันเห็นแต่ในออนไลน์เนาะแต่ตื้นลึกหนาบางนั้นเฮาบ่ฮู้อิหยังคืออิหยังตามแล้วแต่ทุกสิ่งอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิบัญชามาเฮาสองประเทศบางเทื่อนะกัมพูชาเพิ่นก็บ่ได้หูตากว้างคือจั่งประเทศเฮาเป็นที่น่าเห็นใจ เป็นที่น่าสงสารคือกันพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถูกปิดหูปิดตาในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองอิหยังบางเทื่อเพิ่นก็ได้รับข้อมูลเท็จๆมาอย่างที่หลายๆครั้งหลายๆคราวอะเนาะที่ถ้าผู้ใดที่อยู่เมืองไทยก็สิได้รับข่าวสารที่ดีๆ แต่พอเว้าออกมาแล้วเพิ่นก็ถูกเนาะคือสาวนาก็เป็นตาอีตนชาติหลายๆคนที่ออกมาเว้าก็ถูกทางรัฐบาลกัมพูชานี่จัดการไปซะแล้วเฮาก็เพิ่นจำเป็นเพิ่นก็ต้องอยู่แบบเงียบๆอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้เนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่ว่าสิไปฝั่งกัมพูชาหรือว่าฝั่งไทยก็ช่างเฮาประชาชนเฮาบ่ได้รู้อิหยังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิบัญชาการผู้บริหารประเทศทั้งสองฝ่ายอะเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มีแต่เป็นกำลังใจให้กันและกันไปจั่งใดก็สู้ๆกันไปผู้ใดที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ไปนำกันนี่ล่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งกัมพูชาถ้าเกิดว่าสักมื้อหนึ่งเฮามียุติอิหยังทุกอย่างก็หวังว่าสักมื้อหนึ่งเฮาก็สิได้หันหน้าเข้ามาเว้ามาคุยกันดีๆ เป็นมิตรภาพที่ดีๆเฮาประชาชนตาดำๆก็มีแต่แนวหวังว่าจั่งซั้นเนาะส่ำนี้ล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้ามาว่าสู่กันฟังอะเนาะเฮาเห็นอิหยังเฮาก็มาเว้ามาว่าให้กันฟังมาอัปเดตข่าวสารต่อไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องคันลิ้นไปเห็นคลิปอีหยังที่จะมาเล่าสู่กันฟังอีกลิ้นก็สินำลงมาให้มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาฟังกัน คือเก่าอะล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ